พระเอกกลบมิดเปิด4นางเอกไม้ประดับฝีมือดีแค่ไหนก็จมบางคนไม่ขอต่อสัญญาช่องเรียกได้ว่าหากให้พูดถึงคำว่าไม้ประดับนั้นหลายๆคนคงนึกถึงคำว่าพระเอกไม้ประดับมากกว่าโดยต้องบอกเลยว่าทางนี้ไม่เพียงเป็นแค่พระเอกเท่านั้นแต่การกระจายบทละครไปทั่วทั้งบทพ่อบทแม่บทเพื่อนบทนางร้ายหรือแม้แต่บทชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองก็กลายมาเป็นส่วนสำคัญที่พร้อมจะแย่งซีนตัดหน้าบทนำไปได้ง่ายๆหากพระเอกนางเอกฝีมือไม่ถึงพอซึ่งบางคนอาจมองว่าสำหรับบทนางเอกนั้นยังถือว่าลอยตัวเพราะโดยส่วนมากในละครบทนางเอกจะเป็นตัวดำเนินเรื่องอยู่แล้วหรือเรียกได้ว่าเป็นตัวกำหนดทิศทางของละครเลยก็ว่าได้ว่าจะแซ่บจะเผ็ดจะดราม่าก็อยู่ที่เธอคนเดียวเท่านั้นแถมผู้จัดก็ชอบที่จะเลือกบทประพันธ์ที่เน้นตัวนางเอกมากกว่าพระเอกมาสร้างเพราะง่ายกว่าเวลาจะทำให้คนดูอินทั้งในแง่ของอารมณ์ตัวละครหรือความหวือหวาในบทบาทที่มันสามารถแสดงออกได้มากกว่าบทของพระเอกซึ่งเพราะเหตุผลเช่นนี้บทพระเอกก็เลยดูเหมือนจะตกที่นั่งลำบากในบางครั้งจนมีคำจำกัดความถึงบทพระเอกที่ถูกบทนางเอกกลบหน้าแต่ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดโผสี่นางเอกไม้ประดับที่ถูกลงความเห็นว่าเป็นคนที่มีฝีมือการแสดงดีมากแต่บางครั้งต้องยอมรับว่าเธอนั้นได้รับบทเป็นเพียงไม้ประดับให้พระเอกเท่านั้นโดยจะมีใครบ้างนั้นมาเริ่มที่คนแรกนั่นคือนักแสดงสาวจากช่องน้อยสีอย่างมิ้นต์ ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทองเกิดวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2536 นักแสดงสาวครึ่งไทยอินเดียที่หลายคนลงความเห็นว่าเธอนั้นไม่ค่อยจะเด่นนักหากเทียบกับบทพระเอกโดยมีความเห็นประมาณว่าให้มิ้นชาแล้วกันช่อง3สายทานหัวใจบทถูกเขียนมาให้นางร้ายเด่นสุดๆบทนางเอกเบาและจืดจางแต่มิ้นแสดงไม่จมนะซีนดราม่าเอาอยู่มากแต่แปลกคนในนี้ชอบสะกดจิตคนอื่นว่ามิ้นแสดงไม่ดีอายุงานเท่านี้แล้วแสดงอยู่ที่บทเลยงานละครเรตติ้งดีใช้ฝีมือดีๆคนบางกลุ่มไม่จำงานมิ้นหรอกเป็นต้นต่อมาคนที่2นั่นคือนางเอกอย่างฐิสา วริฏฐิสาที่ก่อนหน้านี้ได้พิสูจน์ฝีมือในเข็มซ่อนปลายแล้วว่าเป็นคนมีของฉีกลุกนางเอกเรียบร้อยเล่นได้หลายบทและเป็นนางเอกเคมีสาธารณะเล่นกับใครก็ฟินไม่ว่าจะเป็นพระเอกพระรองหรือตัวร้ายเคมีแผ่ซ่านฟินกระจายหมดที่ก็มีแฟนละครบางส่วนมองว่าเธอนั้นเป็นไม้ประดับที่ส่งบทให้พระเอกมีความเด่นขึ้นมามากขึ้นอีกด้วยต่อมาคนที่3จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสาวทับทิม อัญรินทร์ที่ล่าสุดหลังจากอยู่ช่อง7มานานกว่า10ปีก็เลือกที่จะเดินเส้นทางอิสระโดยทางนี้แฟนละครออกความเห็นประมาณว่าทับทิมเป็นคนที่มีฝีมือค่ะเก่งรอบด้านนอกจากละครเมนเราก็ชอบดูละครที่ทับทิมเล่นนี่แหละฝีมือขนาดนี้ไม่ควรโดนดองค่ะขืนต่อสัญญาโคลิเซียมจองตัวรัวๆเล่นแต่บูไม้ประดับพระเอก หลังข่าวก็เป็นได้แค่นางเอกร่วมบทดีๆนานๆวนเวียนมาครั้งดูบ่วงสบายก็น่าจะรู้ละฝีมือสุดยอดแต่จับลงบูอุตส่าห์ปังจากหลงกลิ่นจานดันไม่มีบทโชว์ฝีมือดีๆต่ออิสระเจอบทดีๆก็ตามดูจ้าเป็นต้นและคนสุดท้ายนั่นคือไอซ์ อมีนากูลนักแสดงนางเอกจากช่อง3ที่ผันตัวเองมารับละครของช่อง8เล่นคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างไนกี้นิธิดลป้อมสุวรรณในละครเรื่องภริยาและอีกเรื่องคือบังเกิดเกล้าละครของช่องอมรินทร์ทีวีทั้งนี้ก่อนหน้านี้เธอเองถูกมองว่าไอซ์เป็นนางเอกอะถูกแล้วแต่เป็นนางเอกไม้ประดับพระเอกของเรื่องคือเอี้ยงไม่ใช่คุณสอนรามเรื่องนี้ไม่มีนางรองมีแต่สมทบฝ่ายหญิงพระรองตัวจริงคือพี่อ่านวิทยาเป็นต้นทางนี้โผดังกล่าวเป็นการลงความเห็นจากแฟนละครส่วนหนึ่งเท่านั้น